จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอยฉันเลยนอนเปล ชะโอละเฮนอนเปลหลับไป ชะโอละเฮนอนเปลหลับไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเพรวา พาลี ชื่อเล่นนุชไอนี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทย์คณิต มาจากโรงเรียนมุสลิมสันติธรรมมูลนิธิ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เหตุผลที่ดิฉันเลือกที่จะศึกษาต่อคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาเอกปฐมวัย มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ เพราะว่าดิฉันมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นครูมาตั้งแต่เด็ก และดิฉันอยากที่จะทำตามความฝันของตัวเองให้สำเร็จค่ะ ดิฉันมีแรงบันดาลใจมาจากคุณครูคนหนึ่งที่เคยสอนดิฉัน ทำให้ดิฉันรู้ว่าแท้จริงแล้วการเป็นครูไม่ใช่เพียงแต่การสอนหรือถ่ายทอดความรู้เพียงอย่างเดียว แต่คุณครูยังเป็นที่ปรึกษาและที่รับฟังเวลาเด็กๆมีปัญหาทุกข์ใจ คุณครูก็จะคอยรับฟังอยู่เสมอค่ะ ซึ่งตรงกับคุณสมบัติในตัวของดิฉันนะคะ ก็คือดิฉันสามารถรับฟังผู้อื่นและเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับทุกคนได้ ดิฉันเป็นคนที่ยิ้มง่าย หัวเราะเก่ง และเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย เวลาทำงานในห้องดิฉันก็จะชอบทำงานเกี่ยวกับการระบายสีหรือทำสื่อต่างๆ ดิฉันจึงคิดว่าคุณสมบัติในตัวของดิฉันเหมาะสำหรับเป็นคุณครูปฐมวัยค่ะ และที่ดิฉันเลือกที่จะศึกษาต่อสาขาวิชาเอกปฐมวัยนะคะ เพราะว่าดิฉันชอบอยู่กับเด็กเล็ก ดิฉันมีความสุขทุกครั้งเวลาอยู่กับเด็กค่ะ และดิฉันก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพัฒนาเด็กๆให้เติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพ ดิฉันอยากที่จะสร้างแรงบันดาลใจความสุขเล็กๆผ่านการเรียนรู้ที่สนุกและสร้างสรรค์ และดิฉันมองว่าวัยปฐมวัยเป็นวัยที่สำคัญที่สุดในการสร้างพื้นฐานชีวิต ดิฉันจึงอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเด็กๆให้เติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพค่ะ และมีอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันอยากที่จะศึกษาต่อคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเอกปฐมวัยจริงๆก็คือ ดิฉันได้มีโอกาสไปอบรมโครงการให้กับเด็กและเยาวชนทำให้ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันอยากที่จะเป็นคุณครูปฐมวัยจริงๆค่ะ และดิฉันสัญญาว่าดิฉันจะนำความรู้ที่ได้ศึกษามาพัฒนาศักยภาพของเด็กๆให้เติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ